เราท่านจะเห็นว่าขวัญซูมลงเลย เจ้าหน้าที่ท่านจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของเราลงน้ำเนี่ยน่าสงสารไหมคะน้ำดำมากเลย แต่ถึงหวังใจอย่างนี้ว่าราษฎรเนี่ยก็อย่าเอาอะไรมาทิ้งในบริเวณท่านเห็นว่าเรามีถุงขยะเห็นไหมคะซึ่งถุงขยะเหล่านี้เกิดจากการเอามาทิ้งแน่นอนแล้วมีโฟมมีอะไรเยอะแยะ เราพยายามจะทำให้สวยงามนะคะ สงสารเจ้าหน้าที่นะคะ สงสารน้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆเหล่านี้ มีจิตใจที่ดีที่งามมาช่วยกันทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเชื้อโรคก็ได้ แต่ถามว่าทำไมนายกให้ลงมันมีความจำเป็นนะคะ เราก็หวังใจอย่างยิ่งว่าปีต่อๆไปเนี่ยคงจะไม่มีเรื่องราวเหล่านี้ให้ แล้วก็เราก็จะเห็นความสวยงามที่เกิดขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ รักโลกเราก็ต้องรักตัวเอง แล้วก็รักสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดแชร์ของการอยู่ร่วมซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจเทศบาลตำบลหาดเสี้ยววันนี้นะคะ เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวได้มาทำการลอกคลองอีก ซึ่งตอนนี้เราลอกกันมา 2-3 วันแล้วนะ ซึ่งตอนนี้วัชพืชในคลองหนองผักลุงทำให้ระบบเกิดน้ำเน่าเสีย แล้วก็เป็นที่ไม่สวยงามแก่สายตา เราทำกันทุกปีค่ะ แต่ท่านทราบไหมคะว่าอุปสรรคของการทำเราก็คือ มีการลุกล้ำหรือว่ามีการอาจจะลุกล้ำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือไม่ทราบก็ได้ของบ้านของรั้วราษฎรที่กันอาณาบริเวณบ้านตัวเองเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ซึ่งตอนนี้เทศบาลหาดเสี้ยวก็กำลังพยายามเต็มที่ แต่ถ้าท่านดูดีๆ เราจะมีสองฝั่งคลองเนี่ยเราจะมีราวการตก ของ บริเวณคลอง เพราะว่าเราเทศบาลหาดเสี้ยวเนี่ยเคยทำในเรื่องของ เรียงหินดาดคลองไว้เพื่อที่ว่าจะ ให้มันเป็นรูปเป็นทรงเพื่อกันตลิ่งพังเวลาน้ำไหลอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถเดินดูได้ แต่ตอนนี้เราลอกคลองและเราก็ตัดจัดการบริเวณหญ้าริมคลอง ประชาชน จำนวนมากนะคะเขาก็จะมาเดินเดินบริเวณริมคลองเพื่อให้ออกกำลังกายได้
วันนี้ก็คือจะทำให้แม่น้ำลำคลองมีความสะอาดนะครับกำจัดวัชพืชซึ่งเป็น สิ่งปฏิกูลที่ทำให้ ลำน้ำการระบายน้ำ ไม่สะดวกนะครับ และ ลดการแพร่กระจายของผักตบวัชพืชนะครับ นำคณะกรรมการหมู่บ้านจิตอาสาของบ้านหาดสูงนะครับ มาร่วมกิจกรรม ในการบำเพ็ญประโยชน์คลองสวยน้ำใสนะครับ ร่วมกับทางเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว
ยิ่งไปกว่านั้นนะ เราลอกคลองเราพยายามปรับปรุงคลองให้สวยขึ้นมาได้เท่าไหร่เนี่ย คลองสวย ก็คือรูปสวยงาม น้ำใสนี่แหละสำคัญ น้ำก็จะไม่มีสิ่งปฏิกูลเจือปนก็สะอาด กลิ่นเหม็นก็จะไม่มีนะคะ เราอย่าลืมนะคะ เรารักโลก เราก็ต้องรักสิ่งแวดล้อมด้วยกัน รักความเป็นมิตรซึ่งกันและกัน รักความเป็นการแชร์ในการอยู่ร่วมกันของชุมชน เจจี้รักทุกท่านนะคะนายกเทศมนตรีตำบลหาดเสี้ยวรุ่งอรุณคำมูลรักทุกท่านนะคะ